โอ้โหมันมีแต่คำว่าขอบคุณนะคะกว่าจะผ่านมาวันนี้ได้โมมีความรู้สึกว่า
แค่ได้มองตาเธอในวันนั้นจากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียว
ทุกอย่างที่มันถาโถมเข้ามาในชีวิตนะไม่ว่ามันจะหนักแค่ไหนอะสุดท้ายแล้วเราเป็นมานั่งสรุปกับตัวเองว่า
เปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยว
เฮ้ย ทำไมกูตายยากจังเลยวะ
ให้มีความหมายไม่ว่าฉันและเธอ
ที่บ้านหนู หันไปทางไหน
ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร
ก็มีแต่ปัญหา โดยที่ หนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะหันหน้า
คำว่ารักจะผูกใจเราไว
ไปคุยกับใครได้เหมือนเมื่อก่อนที่เคยมีคนคุยด้วย
้ ฉัน ไม่เคยรัก
ก็ไปดู
ไม่เคยรู
ไปดูโมไปครั้งสุดท้ายมา
้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร
ตอนแรกอะเบิร์ดไม่คิดว่าจะเป็นโม
เมื่อได้มีเป็นคนข้างกาย
เพราะสภาพเราจำไม่ได้แล้วอะ
เมื่อได้มีเธออยู่ข้างข้างกัน
แต่พอดูในรอยสัก รอยสักรูปนกอะ
ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์
กับรอยสักบาร์โค้ดที่ข้อไอตัวเลขที่ข้อมืออะ
ทั้งหัวใจ คือเธอเท่านั้น
มันใช่ก็คือโม
รักของเรา
ก็คือเป็นโมจริงๆ
จะอยู่จนวันตาย